กลับมาติดตามช่วงที่สามของรายการยามเช้าริมเจ้าพระยานะครับ ถ้าทางผู้ชมที่รับชมผ่านในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณที่ความเห็นที่ส่งเข้ามาใน Facebook Live ด้วยนะ
อะฮะ
หลายคนก็บ่นเรื่องคดีทุจริตที่จันทบุรีมา ว่าแม้แต่จะเป็นอะไรนะนักการเมืองท้องถิ่นระดับสูง
ค่ะ
เป็น
ค่ะเป็นพระ
พระชั้นผู้ใหญ่ ก็ยังทำทุจริตกันอีกหรือ ครับ
คุณก็มีให้เห็นเยอะแยะไป เงินทอนวัดไง เออพระหลายรูปก็ไม่ได้บวชเพื่อสละถูกไหมล่ะ
ครับอ่าใช่ใช่ ครับ
บวชเพื่อชื่อเสียง บวชเพื่อพัดยศ บวชเพื่อตำแหน่ง
อืม
บวชเพื่อแบบกระจายรายได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เห็นกันอยู่
เนาะ
มีกอง ที่สำคัญคือมีกองเชียร์ด้วยไงคุณ บางทีตัว ตัวท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ ไม่เท่าไหร่นะ แต่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายเนี่ย
ครับ
จนเราคิดว่า เอ๊ะ ตกลงว่า ตกลงเราบวชเพื่อสละหรือบวชเพื่ออยากได้กันแน่
อืม
ไป ไปดูเรื่องนี้กันดีกว่า
ครับ
เรื่องของการ เอ่อ เรื่องของการชุมนุมอะนะคะ ทะลุแก๊สนะคะ ก็จะเห็นว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยยังคงมีการออกมาแถลงนะ เพราะมันก็มี มีรายวันมีอะไรแบบนี้นะคะ เมื่อวานนี้พลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกค่ะ ในฐานะโฆษกบชนแถลงเรื่องของการชุมนุม คุณโก้ที่เราไม่เคยได้เอามารายงานเลยอะ ยังมีการยื่นขอประกันตัวทุกแทบจะทุกวันอะคุณโก้ ทั้งอานนท์ทั้งเพนกวิน
ครับ
การยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวขอประกันตัวเนี่ยแทรก เอ่อ ควบคู่ไปกับการโดนข้อหาอื่นๆเพิ่ม คือมันต่างกรรมต่างวาระไง
อืม
อย่างกวินเนี่ยล่าสุดก็โดน
ครับ
เอ่อ มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ย จากต่างกรรมต่างวาระก่อนหน้านี้ คือเขาทำสำนวนเสร็จเขาก็ไปส่งฟ้องถูกไหมคะ
ครับ
รวมๆกันแล้วเนี่ยคนไปคิดมาว่ากวินอาจจะติดคุกเป็นร้อยปีอะ ถ้าสมมติว่ามีความผิดจริงอะไรจริงแบบนี้นะ หรือแม้กระทั่งอานนท์นำพาเองเนี่ย
ครับ
ยื่นประกันตัวแทบจะทุกวันนะคุณโก้ไปติดตามข่าวจากเพจพี่โปนได้ พี่โปนจะรายงาน อ๋อ วันนี้เอายื่นอีกแล้วเหรอ เอ๊ะ ยื่นทุกวันเลยนี่นาในการขอปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ
ครับ
ก็ยังคงโดนคุมขังอยู่ ซึ่งก็มีกลุ่มที่ไปเรียกร้องทุกวัน แทบจะทุกวันเลยนะคะ อ่ะ มาดูเรื่องนี้กันบ้าง โฆษกบชนบอกว่ามีการชุมนุมนัดหมาย หก กลุ่มด้วยกันนะ หนึ่งก็คือกลุ่มผู้ค้าสลากไร้พรมแดนรายย่อยแห่งชาติ เข้าไปกันตั้งแต่เช้า เจ็ดโมงครึ่งที่ทำเนียบสองคือแรงงานเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนที่บ้านพิษณุโลก แปดโมง แล้วจะเคลื่อนไปทำเนียบ สามคือสมาพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย สิบโมง ลักษณะคาร์ม็อบรถบรรทุกในกรุงเทพและปริมณฑล แล้วก็มีรายงานว่าอาจจะเข้ามาที่กรุงเทพ สี่คือกลุ่มศิลปินเพลงเพื่อราษฎร ช่วงเย็นที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มปล่อยเพื่อนเราอะนะคะ ห้าคือพลเมืองโต้กลับ แล้วก็เครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมืองที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเคลื่อนไปศาลฎีกา แล้วก็หกก็คือกลุ่มก่อความไม่สงบทะลุแก๊ส สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่แยกสามเหลี่ยมดินแดงนั่นเองนะคะ เขาก็ยังคงเตือนอยู่นะเรื่องของการเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดสำหรับกทม ถ้าทำจะมีความผิดนะ แล้วก็ทางบชนเองเนี่ยได้จัดกำลังทั้งกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในการรักษาความปลอดภัยเอาไว้แล้วนะคะ ส่วนการชุมนุมของสามกลุ่มเมื่อ สิบแปด ตุลาคม หนึ่งก็คือศิลปินเพลงเพื่อราษฎรที่เรือนจำพิเศษกทม สองคือพลเมืองโต้กลับที่ศาลฎีกา อันนี้ก็เป็นไปด้วยความสงบไม่ได้มีเหตุวุ่นวายใดๆ สามค่ะ ทะลุแก๊สที่สามเหลี่ยมดินแดงช่วง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที ปรากฏว่ามีมวลชนไป หก คนค่ะ ขับขี่รถจักรยานยนต์สามคัน ไปก่อเหตุคือจุดพลุแล้วก็ขับหนีไป คอฟอเข้าควบคุมพื้นที่และควบคุมสถานการณ์ไว้ตลอดทั้งคืน สามารถจับกุมคดีใหม่เกี่ยวกับอาวุธปืนในพื้นที่สน.ห้วยขวาง แล้วก็คดีเก่าที่ชุมนุมที่แยกนางเลิ้ง อันนี้เป็นพื้นที่ของสน.นางเลิ้ง แล้วก็สรุปดำเนินคดีตั้งแต่กรกฎาคม หกสาม ทั้งสิ้นแล้วเนี่ย เจ็ดร้อยแปด คดีค่ะ สอบสวนแล้ว สามร้อยสี่ คดี อยู่ระหว่างการสอบสวน สี่ร้อย กับอีก สี่ คดี นอกจากนี้เนี่ยทางผบตร.มีนโยบายเชิงรุกให้เข้าไปดูแลควบคุมพื้นที่นะคะ ซึ่งขณะนี้กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเนี่ยไม่สามารถก่อเหตุใดๆได้ละ อาวุธต่างๆที่เตรียมการไว้ไม่สามารถครอบครองได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็เลยเอาไปซุกซ่อนตามจุดต่างๆ ซึ่ง เพิ่มเติมให้นิดนึงก็จะมีประชาชนพลเมืองดีที่เขาเห็นเขาก็จะแจ้งเจ้าหน้าที่ไปนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยที่ผ่านมาตำรวจเองก็เข้าไปดูความเรียบร้อยโดยเฉพาะตรงแยกสามเหลี่ยมดินแดง จนถึงปัจจุบันเนี่ยสิบสองวันแล้วนะคะที่มีความสงบสุขในระดับหนึ่ง ส่วนการพิสูจน์ทราบตัวผู้กระทำผิดการออกหมายจับการติดตามจับกุมพร้อมยึดระเบิดแสวงเครื่อง พลุแล้วก็ประทัดจำนวนมากได้ได้ที่บ้านพักรวมถึงระเบิดที่พบในการเอาไปซุกซ่อนจุดต่างๆอันนี้ก็ได้รับการแจ้งจากประชาชนนะคะก็ต้องขอบคุณประชาชนที่ให้ความร่วมมือด้วย ส่วนกลุ่มทะลุแก๊สค่ะตำรวจบอกว่าการเคลื่อนไหวแสดงจุดยืนใหม่เพื่อมีการเรียกร้องปลดปล่อยอีสานล้านนาปัตตานีให้เป็นอิสระแล้วก็โค่นล้มสถาบันภายใต้ภาคีปฏิวัติประชาชนไทยไทยแบบไม่มียอยักษ์นะคะ พี อาร์ เอ นั้นตำรวจทุกฝ่ายติดตามความเคลื่อนไหวอยู่แล้วก็กำชับให้บชสอทเนี่ยติดตามด้วยถ้ามีพยานหลักฐานเพียงพอไม่ว่าจะข้อหาใดก็ตามเขาจะดำเนินการตามกฎหมายทันทีนะคะ ส่วนกรณีหมู่เดวิดค่ะสิบตำรวจตรีเดชวิทย์เลตเทนสันผบ.หมู่กองร้อยที่ห้าของกองกำลังอารักขาหนึ่งนะคะที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสในขณะที่เข้าปฏิบัติหน้าที่ที่แฟลตดินแดงเมื่อคืนหกตุลาคมที่ผ่านมาแพทย์เนี่ยถอดเครื่องช่วยหายใจอาการถือว่าพ้นขีดอันตรายแล้วแต่จะต้องฟื้นฟูแขนขา การตอบสนองทางสายตาด้านซ้ายดีขึ้นอาการโดยรวมดีขึ้นตามลำดับนะคะส่วนผู้ที่กระทำผิดตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึงขั้นออกหมายจับแต่ก็กำลังเร่งอยู่คาดว่าอีกไม่นานน่าจะออกหมายจับได้ค่ะ
ครับ ส่วนความเคลื่อนไหวอีกจุดหนึ่งที่เมื่อวานนี้ถูกพูดถึงค่อนข้างมากนะครับ เรื่องของการแสดงพลังของสภาพ ขนส่งทางบกเรื่องของบรรดาผู้ประกอบการรถบรรทุกที่เขามาเรียกร้องราคาน้ำมันดีเซลให้รัฐบาลเข้าไปดูแลกันหน่อยนะครับเมื่อวานนี้ เจ็ดจุดหก เส้นทางรอบกรุงเทพมหานครแล้วก็ที่อุบลราชธานีพาไปดูบรรยากาศที่อุบลกันก่อนครับบริเวณด้านหน้าห้างเมืองวัสดุทางหลวงหมายเลขสองหกหกกันทรารมวารินชำราบที่อุบลราชธานีกลุ่มผู้ประกอบการรถบรรทุกรถโดยสารสามจังหวัดอีสานตอนล่างศรีสะเกษอำนาจเจริญอุบลราชธานีนำรถบรรทุกสิบล้อพ่วงรถโดยสารปรับอากาศแล้วก็รถตู้ประจำทางกว่าสองร้อยคันครับมาจอดรวมตัวกันฝั่งขาเข้าวารินชำราบแล้วก็มีป้ายผ้าเป็นสัญลักษณ์นะครับ เอ่อเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยดูแลราคาน้ำมันดีเซลโดยทางที่ปรึกษาสมาพันธ์รถบรรทุกแห่งประเทศไทยคุณพีรพลบุญชินวงศ์บอกว่าการปรับตัวขึ้นของราคาน้ำมันดีเซลส่งผลกระทบต่อต้นทุนผู้ประกอบการนะครับ ผู้ประกอบการไม่ต้องการไปขึ้นราคาค่าบรรทุกค่าโดยสารเพราะสร้างความเดือดร้อนต่อประชาชนจึงอยากให้มีการควบคุมราคาหรือไปลดภาษีสรรพสามิต ให้ราคาน้ำมันดีเซลไม่เกินลิตรละ ยี่สิบห้า บาทหากภาครัฐเพิกเฉยต่อข้อเรียกร้องกลุ่มผู้ประกอบการจะยกระดับการประท้วงตามมติของสมาพันธ์รถบรรทุกแห่งประเทศไทยต่อไปนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งในเจ็ดจุดที่เขารวมตัวกันเมื่อวานนี้นะอีกที่หนึ่งพาไปดูที่บางพลีนะครับ
ค่ะ
บริเวณห้าง Market Village มีรถบรรทุกพ่วงกว่าหนึ่งร้อยคันที่มาจากทางฉะเชิงเทราก็มาจอดเรียกร้องให้รัฐบาลดูแลราคาน้ำมันอยู่เช่นเดียวกัน ทางประธานที่ปรึกษาสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยครับดอกเตอร์ทองอยู่คงขันได้มีการอ่านแถลงการณ์ข้อเรียกร้องข้อเสนอแนะห้าข้อข้อแรกก็คือขอให้รัฐบาลและกระทรวงพลังงานตรึงราคาน้ำมันดีเซล บี เจ็ด หรือว่า บี หก ขายปลีก ยี่สิบห้า บาทต่อลิตรเป็นระยะเวลาหนึ่งปีในช่วงโควิด สิบเก้า วิกฤตเศรษฐกิจและวิกฤตอุทกภัยภัยพิบัติต่างๆจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย สอง ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงลิตรละห้าบาทเป็นเวลาหนึ่งปีเพื่อช่วยเหลือประชาชนในยามวิกฤตและหารายได้จากส่วนอื่นทดแทนสาม ปรับโครงสร้างราคาน้ำมันให้เป็นธรรมยึดหลักธรรมาภิบาลซื่อสัตย์สุจริตไม่เอาเปรียบประชาชนและผู้บริโภคน้ำมันในระบบผูกขาดตัดตอนจนเกินไป สี่ ราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นต้องเท่ากับราคาสิงคโปร์ที่ใช้เป็นฐานอ้างอิงราคาน้ำมันสำเร็จรูป ห้า ในสถานการณ์วิกฤตต่างๆต้องลดค่าการตลาดลงกึ่งหนึ่งเพราะเป็นสาเหตุที่ทำให้ราคาน้ำมันแพงเกินไปและเป็นการผลักภาระสร้างกำไรทางธุรกิจที่ขาดหลักจริยธรรมและคุณธรรมทางธุรกิจกึ่งผูกขาดนะครับบอกด้วยว่าหากรัฐบาลไม่สามารถดำเนินการตามข้อเรียกร้องได้บรรดารถขนส่งก็จะหยุดวิ่งเพิ่มขึ้นจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ระบบการขนส่งของประเทศก็จะได้รับผลกระทบมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ นะก็สำหรับเรื่องของข้อเรียกร้องอันนี้ก็ก็ก็ต้องดูต่อนะว่าจะยังไงนะคะคุณโก้คุณผู้ชมแต่ขณะเดียวกันเนี่ยทางด้านของคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์นะคะ
ครับ
ประเด็นเรื่องของพลังงานโดยบอกว่ายอมรับค่ะว่าตอนนี้ราคาพลังงานในประเทศสูงขึ้นหลายตัวแต่ว่าเรายังตรึงราคาเอาไว้เท่าเดิมนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วมันจะกระทบต่อพี่น้องประชาชนด้วยแล้วมันก็จะไปกระทบต่อการฟื้นฟูประเทศด้วยส่วนราคาน้ำมันดีเซลที่ผู้ประกอบการรถบรรทุกเรียกร้องให้ตรึงราคาขณะนี้ยืนยันว่าจะพยายามตรึงให้ไม่เกินสามสิบบาทต่อลิตรต่อไปนะคะเพราะว่าเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้มากที่สุดทั้งนี้เนี่ยผู้ประกอบการอยากได้ราคาที่ต่ำกว่านี้เพื่อจะได้ไม่กระทบกับภาคบริการแล้วก็การขนส่งก็เคยหารือกันแล้วนะในทิศทางที่เป็นไปได้ด้วยดีแต่ทีนี้เนื่องจากว่าตอนนี้เราฟื้นตัวจากสถานการณ์โควิดก็จึงมีการเรียกร้องให้ตรึงราคาเอาไว้โดยสิ่งที่รัฐบาลแก้ปัญหาได้ในวันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่รัฐบาลก่อนหน้านี้ดำเนินการมาตลอดอันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ทีนี้มันมีตัวแปรสำคัญก็คือเรื่องของการฟื้นตัวจากโควิดในวันนี้ก็เดี๋ยวจะมีการรายงานให้ที่ประชุมครม.ได้รับทราบอันนี้คือท่านได้สัมภาษณ์ก่อนที่จะประชุมครม.นะคะแล้วก็จะจับตาเรื่องของสถานการณ์น้ำมันในตลาดโลกอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะเพราะว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยเอ่อหมายถึง โอเปก ที่ประกาศปรับเพิ่มกำลังการผลิตเนี่ยก็น่าจะทำให้ราคาในตลาดโลกเนี่ยลดลงได้ค่ะ
ครับขณะที่คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์ภายหลังการหารือกับทางท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถึงเรื่องของการตรึงราคาน้ำมันบอกว่านายกได้หารือหรือว่าจะทำอย่างไรในการดูแลราคาน้ำมันเนี่ยคุณอนุทินบอกว่านายกได้แสดงความห่วงใยในเรื่องนี้เพราะต้นทางขึ้นราคามาในฐานะรัฐบาลก็ต้องไปดูว่าจุดไหนที่จะสามารถทำได้เป็นการพูดคุยเรื่องราคาน้ำมันเพียงอย่างเดียวไม่ได้คุยเรื่องประเด็นการเมืองอื่นๆนะครับเช่นเดียวกันคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีพาณิชย์ก็ให้สัมภาษณ์ภายหลังการหารือกับท่านนายกที่ตึกไทยคู่ฟ้าว่าคุยกันเฉพาะเรื่องน้ำมันนั่นแหละก็ขอให้ในรายละเอียดเนี่ยให้ไปถามนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวเมื่อถามว่าได้หารือประเด็นอื่นๆหรือไม่อย่างเรื่องการเมืองคุณจุรินทร์ก็ปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้มีการคุยเรื่องอะไรเหล่านั้นครับ
แต่ว่าคุณคุณอนุทินก็เตือนคุณ สุพัฒน์นะที่ออกมาฟาดเรื่องของ
อืม
การให้การทหารนำ
อืม
การสาธารณสุขที่ภาคใต้อะ
ครับ
คือเมื่อวานนี้ที่ได้สัมภาษณ์หลายคนเพราะประชุมครม.ไงเขาเจอเขาก็ไปถามประเด็นนี้นะคะว่าเป็นยังไงคุณอนุทินแกก็บอกว่าก็ไม่มีอะไรก็ต้องแจ้งกลับไปว่าเรื่องอ่ะมันไม่ใช่มีแค่เรื่องของหมออย่างเดียวแต่ว่า
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องของความมั่นคงด้วยอะไรด้วยนะคะแล้วก็บอกไปทำความเข้าใจกับคุณสุประชัยแล้วแจ้งว่าก่อนจะเขียนอะไรโทรมาถามตนก่อนโถ
อืม ครับ ครับอ่ะว่ากันไป
อ่ะก็ว่ากันไปแล้วกันเนาะ
ปิดท้ายครับไปดูตัวเลขวันนี้กันสักหน่อยมาแล้วนะ
ยิ้มออกนะวันนี้
หายป่วยหนึ่งหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบแปด
ค่ะ
แล้วก็ติดเชื้อเพิ่มเติม แปดพันเก้าร้อยสิบแปด คนเสียชีวิตยังสูงอยู่นะครับ
ค่ะ
เจ็ดสิบเก้า คนด้วยกันครับ
แต่ว่าที่เชียงใหม่ยังคงต้องต้องเฝ้าระวังนะคลัสเตอร์ตลาดวโรรสกับตลาดต้นลำไยอะค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นแล้วก็คลัสเตอร์ตลาดเมืองใหม่เนี่ยแพร่กระจายกว่าสิบคลัสเตอร์ด้วยกันคือยังใช้ชีวิตได้ยังไปเที่ยวได้แต่ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นขอตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ
ครับไม่ประมาทการอย่าตกครับ
เอาละหมดเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ